สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Nuhni Channel วันนี้จะเป็น Special EP เป็นคลิปแบบพิเศษพิเศษนิดนึง เพราะว่ามีน้องๆส่งของมาให้เราได้แบบว่ารีวิวแล้วก็เอาไปลองเล่นกัน มันเกี่ยวกับ fingerboard แน่นอน อันนี้ของ High Deck คือน้องเขาก็ทักมาบอกว่าอยากจะทำบอร์ดให้อยากแบบว่าเหมือนส่งมาเป็นสปอนเซอร์ให้อะไรอย่างนี้ น้องเขาก็ทำบอร์ดขายนี่แหละก็คือ High Deck ก็ไปลอง search หากันดู เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้วยนี่ แล้วก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปให้ด้วย ใครอยากดูบอร์ดหรืออะไรอย่างนี้ก็ไปลอง search หาดูก็ได้ ส่วนกล่องนี้จะเป็นกล่องที่น้องที่มีชื่อว่าบอสก็คือน้องบอสเขาเหมือนทักมาบอกว่าพี่แบบผมอยากแบบเป็น FC นะครับอะไรอย่างนี้ ซึ่งน้องน่ารักมากเลยทั้งสองคนเลยน้องน่ารักมาก น้องก็บอกว่าผมอยากทำเป็น rail ให้พี่เป็นแท่งเหล็กอะไรเงี้ยให้อะไรอย่างนี้แล้วน้องเขาก็เลยทำส่งมาให้นี่ แล้วก็ก่อนหน้านี้มันจะมีน้องอีกคนนึงที่เขาเรียกว่าไงอะน้องเขาก็เหมือนเปิดเพจขายกับเพื่อน คือเป็นเพจ 20 Bushing นี่เดี๋ยวขึ้นไปให้นี่เป็นเพจนี้เลย ก็ต้องขอบคุณน้องนะมากเลย คือดีมากติดแล้วเอาไปเล่นเลยด้วย โอเค เราจะเริ่มจากอันนี้แล้วกันเป็นตัวบอร์ดก่อน มา ไม่เสียเวลาแกะเลย เปลี่ยนมุมนิดนึง โอ้โห เห็นใช่ไหมทุกคนคือสติกเกอร์มาก่อนเลยนะ สติกเกอร์นี่เป็น grip tape นี่เทปก็ค่อนข้างหนาแบบหนานุ่มเลยแหละ นี่อันนี้หนึ่งอันนะ แล้วก็มีสติกเกอร์เป็นลายแบบว่าเท่ๆเลยนะเนี่ยทุกคน โอ้โห ทุกคน เกินไปมาก น้องให้สติกเกอร์มาคือถล่มทลาย โอ้สติกเกอร์คือเยอะมาก ถ้าไม่บอกว่าทำบอร์ดนี่นึกว่าขายสติกเกอร์แล้วเนี่ย โอ้เยอะมากขอบคุณมากเลย โอ้โหเขาชอบสติกเกอร์ นี่น้องเขาทำเป็นบอร์ดแบบอลูมิเนียมมาให้เราด้วยเนี่ย อันนี้มันจะเป็น skimboard อลูมิเนียมเล็กๆอันนี้เจ๋งว่ะ ก็น้องน่าจะแบบว่าเพิ่งลองทำอันนี้เล่นๆดูหรือเปล่า แต่ว่าสวยนะ ทำให้เรียบอีกหน่อย น่าจะดีเนี่ย ยังมีรอยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ขอบคุณมากเลยสำหรับอันนี้ดูบอร์ดของเราดีกว่า อันนี้น่าจะมีของข้างในนะทุกคนหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็นี่ ข้างในนี้น่าจะมีแผ่นอยู่ เดี๋ยวเราเอาออกมาก่อน แล้วก็มีอีกทุกคน เยอะมาก น้องส่งมาเยอะมากห่อกระดาษมาให้ด้วย น่ารักมาก ส่งมาเยอะมากจริงๆ ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้กล่องแรกหมดเรียบร้อย โอเคทุกคนจากไฮเด็กร้านไฮเด็กคือน้องส่งมาให้เยอะมาก ข้างในนี้เหมือนอันเนี้ยติดมาแพ็ค2อัน อันนี้ก็อีกหนึ่งโอ้โห คือเยอะมาก แล้วก็มีอันเล็กๆ อันนี้ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวเรามาลองแกะดู แล้วก็เป็นบอร์ดเนี่ยที่เหมือน skimboard แบบอลูมิเนียมอ่ะ อันนี้คือโคตรน่ารักอ่ะ มันเล็กๆดีนะ ที่น้องให้มามีgrip tape ด้วย แล้วก็สติกเกอร์แบบมากมาย แต่ว่าชอบอันนี้นะ อันเนี้ยโคตรเท่อันนี้เท่จริง แล้วก็เป็นสติกเกอร์แบบว่าพวกยี่ห้อล้อสเก็ตบอร์ดต่างๆ มากมาย มา เดี๋ยวเราพักจากสติกเกอร์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแกะอันนี้อ่ะ อันนี้ไม่รู้คืออะไรอ่ะ อันเล็กๆอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นข้อความแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรข้างในนะทุกคนนี่ จะมีข้อความเล็กๆ เขียนว่า 34 mm ทั้งหมดนะคะ ก็คือจะเป็นไซส์ 34 ทั้งหมดเลย โอเค น้องบอกเป็นไซส์ 34 นะ แล้วก็อันเล็กอันนี้จะมีอะไรเขียนอีกหรือเปล่า นี่อันนี้ก็เป็นเหมือนจดหมายเหมือนกันนี่ น้องเขียนไว้ว่า สวัสดีครับ มีอันที่
โมเดลคือเอาไว้ตั้งโชว์นะคะและมี finger skimboard กับอันที่เล่นไม่ได้จริงๆนะคะ
อ๋อ คือมันจะมีอันที่เป็นโมเดลเฉยๆอะเอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆ แล้วก็เป็นแบบ skimboard ก็คืออันนี้นี่แหละ ใช่ไหม อันนี้คือ skimboard อ่ะ นี่ อันนี้อาจจะเป็นก็ skimboard แหละ แล้วก็มีอันที่น้องบอกว่าจะเป็นแบบเฉยๆ เป็นเอาไว้ตั้งโชว์แบบเล่นไม่ได้ เดี๋ยวเรามาแกะดีกว่า แกะออกมาแล้วนี่คือความหนาของ fingerboard นี่จะเป็น fingerboard ที่หนาที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลย ดูจากลักษณะแล้ว น้องไม่ได้ทำจากไม้ที่เป็นแบบว่าไม้แผ่นแล้วก็ค่อยๆมาวางซ้อนกัน แต่ว่าน้องเล่น จะพูดว่าไงดีน้องเล่นเหลามาเป็น shape fingerboard มาเลยอะเนี่ยมันคือไม้เลยอะ สุดจริงๆ อันนี้คือหนามาก หนักแน่น โคตรหนักแน่น เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้สองอันนี้ดีกว่ามันติดกัน อันนี้น่าจะเป็นอันที่เป็น modern เฉยๆนะทุกคนแบบเอาไว้โชว์เฉยๆนี่ได้อยู่นะนี่อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่บางกว่าอันนี้ลงมา มากๆอันนี้เป็นโมแบบว่าไม่มีรูให้ นี่เราเก็บไว้ แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่ หนักๆทุกอันเลยนะเราอะแกะมาทุกคนนี้มี2อันด้วยกันเลย แกะมาแล้วอันนี้เป็นแบบอลูมิเนียม เดี๋ยวนะ อ๋อทุกคนมันคืออันเดียว มันติดกันหรือว่าอะไรอะโอเค สรุปแล้วมันคืออันเดียวแต่ว่ามันแค่เป็นแบบสองอันติดกัน อันนี้ก็เล่นไม่ได้ ไม่ได้เจาะรูมาให้แปลกดีนะ เป็นแบบอลูมิเนียมมาเลยอะเนี่ย โอ้ แล้วก็หนักหนักพอๆกันกับไม้เลยคืออันนี้ก็ใหญ่มาก อันนี้มีความรู้สึกว่าน่าจะหนาไปนิดนึง ต้องบอกตรงนี้เลยนะว่าคือ shape น้องออกมาสวยนะดูดีแล้วดูความแบบป๊อปของมันดิแต่ว่าต้องขออภัยด้วยอันนี้มันน่าจะใส่ truck ไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างหนาเกินไปแบบน็อตไม่น่าถึงโอเค แต่ว่าขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมาก เดี๋ยวเอาไว้โชว์ทั้ง3อันเลย แล้วก็ skimboard อันนี้น่าจะเอาไปเล่นกันน้ำได้ เดี๋ยวต้องไปลองดู ขอบคุณทางไฮเด็กมากๆเลยโหส่งมาให้เยอะจริง โดยเฉพาะสติกเกอร์อะโคตรเยอะ แล้วก็grip tape หนึ่งอัน อันนี้ของ ไฮเด็กเดี๋ยวเราจะมาแกะอันที่2กันเลยดีกว่า นี่อันนี้เป็น reel ที่น้องบอสส่งมาให้เรา โอ้ แต่ในกล่องก็หมดเป็นที่เรียบร้อย ก็แกะมาก็คือ ทุกคนว่ามันเหมือนอะไร <laughs> เหมือนโทรศัพท์อะ โคตรเหมือนโทรศัพท์เลยอะดูดิ เฮ้ยโคตรได้อะมีแบบมีเครื่องวางเงี้ย แล้วก็รับโทรศัพท์ <laughs> เฮ้ยชอบอะแพ็คมาเหมือนโทรศัพท์เลย แล้วก็มี rear guard ด้วย โอ้โห ให้เยอะมาก ตรงนี้ก็ให้ rear guard มา3ชุดด้วยกันเลย น้องแถม rear guard มาให้ด้วย3ชุด ว้าว แต่ว่า <laughs> เรามาแกะน้องโทรศัพท์อันนี้กันดีกว่า ชอบอ่ะ คือแพ็คมาหนาแน่นมาก ขออนุญาตชำแหละนะทุกคนเพราะมันหนาแน่นมากจริงๆว้าวโอ้โหอันนี้คือหนักอยู่นะน้ำหนักใช้ได้เลยอันนี้ได้อยู่อันนี้ดีเลยน้องเขาบอกว่าน้องเขาจะเริ่มทำขายแล้วทุกคนก็ไปลองอุดหนุนน้องบอสได้ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนน้องไฮเด็กแล้วก็20 Bushing ด้วยเฮ้ยแต่เนี้ยนี่คือแบบ เฮ้ยน้ำหนักอะดีเลยอะคือมันหนักแล้วมันเวลาเล่นมันจะได้แบบเรียกไงมันจะได้ไม่โคลงเคงปะเนี่ยมันต้องใช้แรงนิดนึงในการที่จะทำให้มันล้มได้เจ๋งอะอันนี้ก็โคตรเท่อะดูดิ ก็เรียวกาสติ๊กเกอร์อีกมากมายโอเคขอบคุณน้องๆมากเลยนะขอบคุณน้องๆทุกคนมากอันนี้คือซูมให้เห็นของทั้งหมดเลยนี่แต่ว่าของไฮเด็กนี่เราอยากจะขอแนะนำนิดนึงก็คือทำให้อันเนี้ยบางเท่ากับไอโมอันเนี้ยน่าจะดีกว่านี่อันนี้จะค่อนข้างหนาไปหน่อยมันใส่ทักไม่ได้ต้องขออภัยด้วยถ้าไม่ได้เล่นอันนี้ให้ดูนะแต่นี้เจ๋งเลยเว้ยมันเป็นแบบอลูมิเนียมมาเลยอะแล้วก็ชอบน้อง skimboard อันเล็กๆอันนี้มากเลยอะคือมันน่ารักอะมันน่ารักจริงด้วยดูดิ แล้วก็ขอบคุณจากน้องบอสด้วยที่ทำเรียวมาให้เราคือน้ำหนักดีเลยอันเนี้ยน้ำหนักดีแล้วก็เรียวกาดอีก3เซตด้วยกันต้องขอบคุณมากๆเลยขอบคุณน้องๆทุกคนที่ส่งของเข้ามาให้ด้วยแล้วก็ขอบคุณน้องที่ก่อนหน้านี้ที่ส่งเป็นเรียวกาดมาให้ของ 20 Bushing ด้วยนี่ก็ไปติดตามของน้องๆกันได้เลยขึ้นไว้ให้1 2 3นี่ไป ลองดูกันได้น้องๆทุกคนน่ารักมากเลยก็ขอบคุณน้องๆที่ติดตามแล้วก็ส่งของมาให้อะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็อันเนี้ยคือมันแปลกมากเลยเว้ยอันเนี้ยบอร์ดอะแบบว่าชอบอะชอบความที่มันมีความแปลกอะความแปลกเงี้ยก็ถูกใจเลยแต่ว่าติดตรงที่มันหนาไปหน่อยนะคะ <laughs> หนาไปนิดนึงนะก็นั่นแหละโอเคฟึบ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหน้าไหมก็ สำหรับน้องๆที่ส่งของเข้ามาให้อะไรเงี้ยก็ขอให้น้องๆแบบว่าพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะแบบว่าทำจนแบบว่าขายได้อะไรอย่างงี้ไปเลยแบบพัฒนาแล้วก็คอยอัปเดตไปเรื่อยๆเลยก็รวมไปถึงน้องๆที่กำลังแบบว่าอยากจะทำอยากอะไรเงี้ยก็ทำได้เลยเราก็จะทำบอร์ด The Series ก็เหมือนเป็นการลองทำบอร์ดด้วยเหมือนกันแล้วก็จะลองทำไปพร้อมๆทุกคนเลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็สู้ๆไปเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังลองทำอะไรใหม่ๆอยู่ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเพราะฉะนั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายวู้